การละหมาดไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่มันคือบทสนทนาระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ความรักที่พระองค์ทรงเรียกหาเราวันละห้าครั้ง แต่วันนี้มีคนจำนวนมากกล้าทิ้งละหมาด ทั้งที่รู้ว่าบาป ทั้งที่รู้ว่ามันคือเสาหลักของศาสนา อัลลอฮ์ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ที่ละเลยการละหมาดจะตกสู่นรกซะกา ซึ่งเป็นนรกชั้นที่สาม อะไรนำพวกเจ้าเข้าสู่นรกซะกา พวกเขาตอบว่า เราไม่เคยอยู่ในหมู่ผู้ที่ละหมาด ซึ่งไม่ได้บอกเลยว่าเพราะฆ่าคน ไม่ได้บอกเลยว่าเพราะเขาขโมย แต่คำตอบแรกที่พวกเขายอมรับกันเองคือ เราไม่ละหมาด นี่คือภัยเงียบค่ะ ที่ทำลายความศรัทธาจากภายใน คือการละเลยสายสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อย่างช้าๆ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า การละหมาดคือสิ่งแรกที่จะถูกถามในวันกิยามะห์ การงานแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์คือการละหมาด ถ้าละหมาดดี สิ่งอื่นก็จะดี ถ้าละหมาดเสีย สิ่งอื่นก็จะเสีย ชีวิตเธอจะถูกถาม แต่สิ่งแรกที่พระองค์ถามคือละหมาดเป็นอย่างไร เธออาจมีความดีมากมาย แต่ถ้าละหมาดไม่ถูกต้อง ความดีทั้งหมดอาจไร้ค่า เพราะการละหมาดคือหลักฐานว่า เธอยังจำอัลลอฮ์ได้อยู่หรือไม่ จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน อย่าลืมหัวใจที่ต้องเจอกับอัลลอฮ์วันละห้าครั้ง บางคนบอกว่าไม่มีเวลา แต่จริงๆ แล้วหัวใจแค่ไม่ได้ให้ความสำคัญอย่างเพียงพอ ไม่มีใครละหมาดแล้วชีวิตแย่ แต่หลายคนเลิกละหมาดแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มพัง เพราะเขาปล่อยมือจากผู้ที่ช่วยเขาได้มากที่สุด นั่นก็คืออัลลอฮ์ ในวันหนึ่งเราก็อาจจะละหมาดไม่ได้อีกแล้ว แต่วันนี้เรายังทำได้ อย่าทิ้งละหมาด เพราะมันคือความรักสุดท้ายที่อัลลอฮ์ยังคงเรียกหาเราอยู่ทุกวันค่ะ อินชาอัลลอฮ์